รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เรามาเที่ยววัดโพนะครับและมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวสรรพวิชาต่างๆกันมามากแล้วนะครับและตอนนี้นะครับจะพาท่านเข้าไปยังพระวิหารนะครับของพระนอนครับ พระนอนนี้นะครับเรียกว่าเป็นพระนอนพระพุทธไสยาสน์นะครับพระพุทธไสยาสน์ต่างกันกับปางปรินิพพานนะครับตรงที่ว่าพระพุทธไสยาสน์คือการพักผ่อนครับพระพุทธไสยาสน์นะครับต่างกันกับพระนอนปางปรินิพพานนะครับตรงที่พระพุทธไสยาสน์คือการนอนพักผ่อนครับส่วนพระปางปรินิพพานคือการดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วและไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วครับและพระนอนแห่งนี้นะครับมีความใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทยของเราเลยนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับและความยาวนะครับยาวถึงสี่สิบหกเมตรด้วยกันครับและท่านทราบไหมครับว่าทำไมการสร้างพระนอนถึงต้องสร้างองค์ใหญ่เท่านั้นเลยนะครับไม่ว่าที่ไหนก็ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นขุนอินทประมูลพระนอนจักรีศรีนะครับและพระนอนทั่วๆไปเลยนะครับก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยครับ ย้อนไปถึงพุทธประวัตินะครับเกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระพุทธองค์นะครับและหนึ่งในช่วงเวลาการเสวยวิมุตติสุขนะครับและเหล่าเทวดารู้แล้วว่าพระพุทธองค์นะครับได้ตรัสรู้แล้วจึงอยากมาฟังธรรมกับพระพุทธองค์ครับจึงนำพากันมานะครับจากสวงสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์และก็ฟังเทศน์ฟังธรรมและก็กลับขึ้นไปยังด้านบนของสวงสวรรค์ครับ บนด้านบนของสวงสวรรค์นะครับนอกจากเทวดาที่น่าสวยๆแล้วยังมียักษ์นะครับที่ชื่อว่าอสุรินทราหูอยู่ด้วยยักษ์อสุรินทราหูสงสัยครับว่าเอ๊ะเราเป็นเทวดาขนาดนี้ทำไมต้องไปฟังเทศน์ฟังธรรมกับมนุษย์ด้วย แล้วอย่างเราตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นยักษ์ขนาดนี้ถ้าเราไปฟังธรรมกับมนุษย์มนุษย์จะพูดดังขนาดเราได้ยินหรือเปล่านี่คือความอหังการนะครับของอสุรินทราหูซึ่งหยิ่งทะนงตนครับว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหลือเกิน ดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์ได้ทราบนะครับจึงรับนัดครับพอรับนัดแล้วนะครับวันที่นัดหมายกันขึ้นมาจริงๆอสุรินทราหูก็แปลงกายใหญ่ขึ้นไปอีกสามเท่าตัวครับจากที่เป็นยักษ์ก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่และก็ยักษ์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับหลังจากนั้นก็บินลงมาเหาะลงมายังโลกมนุษย์ครับพอมาถึงยังจุดนัดหมายนะครับอสุรินทราหูก็ไม่เจอใครเลยครับก็หันซ้ายหันขวานะครับแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศแล้วก็บินไปทั่วเลยนะครับบินไปทั่วเลยแล้วก็รู้สึกหยิ่งผยองในใจว่าเห็นไหมว่าพระพุทธองค์ไม่กล้าที่จะมาเจอยักษ์ใหญ่อย่างเรานะครับในทันใดนั้นเองครับมีเสียงพูดออกมาดังมากๆเหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าถล่มเลยนะฮะว่าเราอยู่ทางนี้เสียงใหญ่มากครับเสียงใหญ่มากจนพญามารแสบแก้วหู ท่านเชื่อไหมครับว่าพระพุทธองค์แปลงกายใหญ่กว่าพญามารพญามารนะครับที่แปลงกายตัวใหญ่แล้วนะครับเท่ากับรูสะดือนะฮะของพระพุทธเจ้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นนี่คือการดับพยองครับดังนั้นนะครับพระพุทธไสยาสน์นะครับก็มีชื่อเรียกอีกหนึ่งปางนั่นก็คือปางโปรดอสุรินทราหูครับไม่ได้เรียกว่าปราบนะครับแต่โปรดให้ราหูนะครับลดซึ่งความหยิ่งพยองในตัวเองครับ ดังนั้นนะครับพระนอนปางนี้นะครับจึงเป็นพระปางประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารครับเพราะมีคำทำนายที่บอกว่ายศศักดิ์อัครสถานให้ทายอาทิตย์นะครับรูปจริตให้ทายจันทร์กล้าแข็งขันให้ทายอังคารเพราะฉะนั้นคนวันอังคารมีความกล้าแข็งขันและพยองในตนเองครับดังนั้นนะครับจึงควรจะมีพระนอนพระพุทธไสยาสน์หรือปางโปรดอสุรินทราหูนะครับไว้ประจำกายไว้นะครับ เราไปเที่ยวชมกันต่อเลยนะครับเกี่ยวกับพระนอนนะครับด้วยความยาวขนาดนี้นะครับสี่สิบหกเมตรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นปลายจีวรริ้วจีวรต่างๆนะครับแสดงถึงสกุลช่างชั้นสูงเลยนะครับที่มาทำให้วัดหลวงแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับเราไปดูจุดสำคัญกันอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือที่ปลายเท้าหรือฝ่าพระบาทของพระนอนองค์นี้กันครับที่ฝ่าพระบาทของพระนอนองค์นี้นะครับประดับมุกสวยงามมากๆเลยครับและมีตารางเป็นช่องๆแบบนี้ไว้นะครับนี่คือพรมงคลหนึ่งร้อยแปดประการครับและย้อนไปถึงในสมัยที่พระพุทธองค์ได้ประสูตินะครับนั่นก็คือเจ้าชายสิทธัตถะครับประสูติมาได้ห้าวันครับเหล่าพราหมณ์นะครับได้เข้ามาแล้วเห็นรอยเท้านะครับของพระพุทธองค์มีรอยประทับซึ่งมีความเป็นมงคลยิ่งอยู่ในนั้นถึงหนึ่งร้อยแปดประการครับจึงเป็นที่มานะครับของการสร้างรอยพระพุทธบาทนะครับหรือที่ฝ่าพระบาทของพระนอนองค์นี้นะครับ ในจำนวนทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดประการนะครับแบ่งออกได้เป็นสามเรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งความอุดมสมบูรณ์ครับ ความอุดมสมบูรณ์ท่านจะได้เห็นนะครับในช่องแต่ละช่องนะครับจะมีเรื่องของหม้อน้ำนะครับเกี่ยวกับเรื่องปลาคู่นะครับดอกไม้และสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆบนสวงสวรรค์นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องของของใช้พระมหากษัตริย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องราชกุฏภัณฑ์นะครับเครื่องใช้ต่างๆของพระมหากษัตริย์ครับรวมถึงพาหนะของพระมหากษัตริย์ด้วยครับ และอีกหนึ่งส่วนนะครับของรอยมงคลหนึ่งร้อยแปดประการในฝ่าพระบาทนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของไตรภูมิครับ ไตรภูมิหมายถึงภพภูมิต่างๆที่มีอยู่สามโลกด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือป่าหิมพานต์ครับเราจะได้เห็นสัตว์ป่าหิมพานต์อยู่เยอะแยะมากมายในฝ่าพระบาทครับนอกจากสัตว์ป่าหิมพานต์แล้วนะครับเรายังมีเขาพระสุเมรุนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจักรวาลของโลกใบนี้การทำดีทำชั่วนะครับและรวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นมงคลที่อยู่ในป่าหิมพานต์ด้วยครับ
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน ขึ้นเหนือเมื่อหนาวหมอกขาวห่มดอยตื่นตาทุกดอยร้อยเรียงเคียงสวรรค์แบ่งมองแสงทองของดวงตะวันอยู่ตรงขอบฟ้าไกล ท่ามกลางลมหนาวในยามค่ำคืนสูดลมให้ชื่นหัวใจผ่อนคลายนอน